เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณต้อมครับคุณผู้ฟัง ต้อมเล่าให้ผมฟังว่า ในดินแดนอีสานมีความลี้ลับที่เก่าแก่กว่าประวัติศาสตร์ และสถานที่ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ที่สุดแห่งหนึ่ง คือซากของปราสาทบ้านไผ่ที่ขอนแก่น ปราสาทหินโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบ ซึ่งถูกลือว่าเป็นแหล่งผีเฝ้าทัพ และเคยมีพิธีบูชายัญในอดีต ปราสาทบ้านไผ่นั้นไม่ใช่ปราสาทที่โด่งดัง แต่มันคือปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบเพื่อบูชาเทพเจ้าบางองค์ ว่ากันว่าผู้ปกครองเมืองเก่าในอดีต ได้ซ่อนทรัพย์สมบัติมหาศาลไว้ใต้ปราสาทหินศิลาแลงแห่งนี้ และได้ใช้มนต์ดำผูกมัดวิญญาณให้ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าสมบัติเหล่านั้นตลอดไปชั่วนิรันดร์ ต้อมและทีมงานเป็นกลุ่มนักสำรวจโบราณสถาน พวกเขามุ่งหน้าสู่อบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นในคืนเดือนแรม พวกเขาไม่ได้ต้องการสมบัติ แต่ต้องการพิสูจน์ตำนานของวิญญาณที่ถูกจองจำในปราสาทหิน การเดินทางไปยังปราสาทหินในยามค่ำคืนนั้น เต็มไปด้วยความเงียบสงัดและมืดมิด เมื่อเดินเข้าไปในเขตปราสาท ความรู้สึกแรกที่กระทบ คือความหนาวเย็นที่ผิดปกติของหินทราย ปราสาทหินทรายนั้นตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบ อากาศรอบตัวหนาแน่นไปด้วยกลิ่นดินชื้นๆ และกลิ่นของซากพืชที่เน่าเปื่อยตามกาลเวลา ต้อมใช้ไฟฉายส่องไปที่ผนังปราสาทที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและราดำที่เกาะติดอยู่หนาแน่น เขาเดินตรงไปยังคารพคฤหะ หรือห้องศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กลางปราสาท ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของอาถรรพ์ เมื่อก้าวเข้าไปในคารพคฤหะ ความรู้สึกของต้อมก็หนักอึ้ง ราวกับมีแรงกดดันมหาศาลกดทับอยู่ ผนังหินทรายที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง และความมืดมิดที่ดูดกลืนทุกสิ่งจนน่ากลัว ต้อมและเพื่อนเริ่มติดตั้งอุปกรณ์บันทึกภาพและเสียง เพื่อจับสัญญาณสิ่งผิดปกติ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่แผ่วเบามาก แต่ชัดเจนในความเงียบสนิทนั้น มันคือเสียงการขูดขีดที่ดังมาจากพื้นหินทรายใต้เท้าของพวกเขา เสียงนั้นดังมาจากด้านล่าง ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามจะดันหินหนักๆออกมา ต้อมรู้ทันทีว่านี่คือเสียงของผีเฝ้าทัพที่กำลังตอบรับการมาเยือนของพวกเขา เขาเดินตรงไปยังแท่นบูชากลางห้อง ซึ่งมีร่องรอยการทำพิธีในอดีตที่ชัดเจน ที่แท่นบูชานั้นมีคราบสีดำคล้ำที่ดูเหมือนเป็นคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่บนแท่นหิน ต้อมสัมผัสคราบนั้นด้วยความระมัดระวัง และรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากหินเย็นๆ ทันใดนั้น อุณหภูมิในห้องก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคำรามที่แหบแห้ง และเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่สั่งสมมานาน พวกมึงจะมาเอาสมบัติของกูไปไม่ได้ เสียงนั้นดังก้องสะท้อนไปมาในห้องหิน ต้อมหันไฟฉายไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร มีเพียงความมืดและเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหว แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง พุ่งเข้าใส่หน้าอกของเขาอย่างแรง ร่างของต้อมเซล้มลงไปกองกับพื้นหินทรายที่เย็นเฉียบด้วยความจุกจนพูดไม่ออก เขาได้ยินเสียงเพื่อนๆในทีมกรีดร้องด้วยความตกใจ แล้ววิ่งหนีออกจากครบคฤหะไป ต้อมพยายามลุกขึ้นยืน แต่เขาก็รู้สึกเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับอยู่บนร่างกาย เขาพยายามมองหาต้นตอของเสียงคำรามนั้น แต่ก็ไม่เห็นตัวตนที่ชัดเจน แล้วเขาก็เห็นภาพซ้อนของอดีตที่เกิดขึ้นในห้องนั้นอย่างชัดเจนในความมืด ภาพของชายแก่คนหนึ่งในชุดโบราณที่กำลังร่ายมนต์ดำใส่แท่นบูชา ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมัด และถูกนำมาบูชายัญบนแท่นหินนั้น เลือดสีแดงเข้มที่ไหลนองไปทั่วพื้นหินทราย และดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว
ต้อมรู้ทันทีว่าผีเฝ้าทรัพย์ตนนี้ คือวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกบูชายัญอย่างทารุณ เธอถูกผูกมัดวิญญาณไว้กับสมบัติด้วยมนต์ดำที่ทรงพลังที่สุดของเมืองเก่า ในขณะที่ภาพซ้อนกำลังจางหายไป ต้อมก็เห็นเงาบางอย่างก่อตัวขึ้นกลางห้อง เป็นเงาของหญิงสาวที่มีรูปร่างบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง เงาพุ่งเข้าใส่ต้อมด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ ปล่อยเสียงกรีดร้องที่ทรมานออกมา มึงต้องตาย ต้องตายเพื่อเฝ้าสมบัติแทนข้า เสียงนั้นดังก้องในโสตประสาทของต้อม ต้อมรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี กระชากตัวเองให้พ้นจากความรู้สึกถูกกดทับ เขาคลานหนีออกจากครพคฤหะอย่างทุลักทุเล โดยไม่คิดที่จะหยิบอุปกรณ์คืน เมื่อคลานออกมาถึงด้านนอกของปราสาทหิน ความเย็นยะเยือกก็หายไปอย่างฉับพลัน แต่เขายังคงได้ยินเสียงคำรามและเสียงร้องไห้ดังมาจากด้านหลังอย่างต่อเนื่อง เสียงที่บ่งบอกว่าวิญญาณเจ้านายและวิญญาณเหยื่อกำลังปะทะกันอยู่ภายในปราสาท ต้อมวิ่งหนีออกจากบริเวณปราสาทบ้านไผ่อย่างรวดเร็ว ไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปมอง เขาเชื่อว่าผีเฝ้าทรัพย์ตนนั้น คือวิญญาณที่ถูกความแค้นครอบงำจนกลายเป็นปีศาจ และมนต์ดำที่ใช้ผูกมัดเธอไว้ ได้เปลี่ยนปราสาทหินให้กลายเป็นคุกที่ไม่มีวันเปิด หลังจากกลับมาจากขอนแก่น ต้อมก็ยังคงรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ติดตามมา เขาฝันเห็นแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยคราบเลือด และหญิงสาวที่ถูกมัดอยู่บนนั้น บางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของชายแก่ที่พยายามจะสั่งให้เขาทำอะไรบางอย่าง นั่นคือเสียงของวิญญาณเจ้าเมืองที่เป็นผู้ร่ายมนต์ดำและบูชายัญหญิงสาว วิญญาณเจ้าเมืองก็ถูกจองจำไว้ในปราสาทเช่นกัน เพื่อเฝ้าสมบัติที่เขาหวงแหน แต่เขากลับใช้อำนาจที่เหลืออยู่ในการทรมานผีเฝ้าทรัพย์ที่ถูกสังเวย ต้อมได้ข้อสรุปว่า ปราสาทบ้านไผ่ไม่ใช่แค่ที่ที่มีผี แต่เป็นวงจรแห่งการทรมาน วงจรที่วิญญาณเหยื่อต้องถูกลงโทษซ้ำๆและวิญญาณผู้กระทำต้องถูกจองจำตลอดไป เขาพยายามค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปราสาทหินในอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เขาพบว่าปราสาทเหล่านี้มักจะมีช่องลับหรือห้องใต้ดินที่ใช้ในพิธีกรรมโบราณ และเรื่องราวของการบูชายัญหรือฝังคนทั้งเป็นก็มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์อีสาน นั่นเป็นความสยองขวัญที่สมจริงที่สุดที่มาจากความเชื่อและความโลภของมนุษย์ ต้อมบอกว่าเขายังคงพยายามทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณหญิงสาวผู้นั้น แต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นกดทับอยู่บนร่างกายของเขาเสมอ นั่นคือสัญญาณว่ามนต์ดำที่ผูกมัดวิญญาณไว้ยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลา และวิญญาณเจ้าเมืองก็ยังคงไม่ยอมปล่อยวางอำนาจในการควบคุมทุกสิ่งในปราสาท เขาเตือนว่าใครก็ตามที่คิดจะไปขุดหรือล่วงเกินปราสาทบ้านไผ่ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผีเฝ้าทรัพย์ที่ถูกความแค้นครอบงำอย่างบ้าคลั่ง และอาจถูกผูกมัดวิญญาณไว้กับสมบัติด้วยมนต์ดำที่ทรงพลังเช่นเดียวกับเธอ นั่นคือชะตากรรมที่น่ากลัวกว่าการตายเสียอีก นั่นคือการถูกจองจำในปราสาทหินตลอดไป ผมขอขอบคุณต้อมที่กล้าหาญเล่าเรื่องราวที่ดิบและน่ากลัวนี้ให้พวกเราได้ฟัง ทำให้เราได้มองเห็นถึงความเฮี้ยนที่ฝังลึกอยู่ในโบราณสถานของอีสาน หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะหลับฝันดีโดยไม่มีเสียงคำรามหรือโซ่เหล็กดังใกล้หู และขอให้การเดินทางของคุณปลอดภัยจากอาถรรพ์วิญญาณเจ้าเมืองนะครับ คืนนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ ต้อมบอกว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยลองเข้าไปในปราสาทหินนั้นในช่วงกลางวัน
เพื่อนของเขาไม่ได้เจอผี แต่กลับได้กลิ่นธูปโบราณที่หอมฉุนผิดปกติ และเมื่อเขาถ่ายภาพในคลอนคฤหะ ภาพที่ได้มาก็เต็มไปด้วยเงาสีดำที่ปกคลุมอยู่ เงาที่ดูเหมือนไม่ใช่เงาของมนุษย์ แต่เป็นเงาของอะไรบางอย่างที่ทรงพลัง เพื่อนของต้อมรีบออกจากปราสาททันที โดยไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง เขาเชื่อว่ามนต์ดำที่ใช้เรียกวิญญาณนั้นยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลา และวิญญาณที่ถูกบูชายัญก็ยังคงหิวโหย การบูชายัญครั้งใหม่อยู่เสมอ ต้อมบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเห็นผี แต่คือการรับรู้ถึงความเจ็บปวด ความเจ็บปวดของการถูกฆ่าอย่างทารุณ เพื่อเป็นผู้เฝ้าทรัพย์ที่ไม่มีวันได้รับการปลดปล่อย นั่นคือความสยองขวัญที่สมจริงที่สุดที่มาจากความโลภของมนุษย์ ปราสาทบ้านไผ่จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า ความชั่วร้ายของมนุษย์ในอดีต ได้สร้างวิญญาณที่อาฆาตและแข็งแกร่งที่สุดที่ยังคงวนเวียนอยู่ ต้อมหวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยเตือนใจไม่ให้ใครต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอาถรรพ์ เพราะสมบัติที่ถูกเฝ้าด้วยมนต์ดำนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิต และการตายนั้นก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุข แต่คือการถูกจองจำตลอดไป ผมขอให้ทุกคนปลอดภัยจากผีเฝ้าทรัพย์ และมนต์ดำในค่ำคืนนี้ และขอให้คุณนอนหลับฝันดี โดยไม่มีเสียง แส้หรือโซ่เหล็กดังรบกวน เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าที่น่ากลัวกว่าเดิมในสัปดาห์หน้า โปรดเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับความมืดมิดนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย และเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และเรื่องราวสยองขวัญนะครับ คืนนี้ขอลาไปก่อนครับ ต้อมบอกว่าเขาเชื่อว่าวิญญาณหญิงสาวตนนั้นยังคงรอคอยการช่วยเหลือ แต่เธอถูกผูกมัดด้วยมนต์ดำที่ทรงพลัง จนไม่สามารถร้องขอความเมตตาได้ เธอทำได้เพียงส่งเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความแค้นออกไป เพื่อให้ผู้คนหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้สมบัติที่เธอต้องเฝ้า นั่นคือพันธนาการที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก ต้อมพยายามค้นหาวิธีทำลายมนต์ดำนั้น แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เขาพบว่ามนต์ดำที่ใช้บูชายัญนั้น ต้องถูกทำลายด้วยเลือดที่บริสุทธิ์ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งเขาไม่สามารถทำได้ เพราะนั่นคือการบูชายัญซ้ำสอง ปราสาทบ้านไผ่จึงยังคงเป็นหลุมดำแห่งความแค้นที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย วิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนอยู่ในวงจรแห่งการทรมานตลอดไป ผมขอให้คุณผู้ฟังทุกคนระมัดระวังเมื่อต้องไปเยือนโบราณสถานเก่าแก่ เพราะบางครั้งความงามของปราสาทหินก็ซ้อนความโหดร้ายไว้เบื้องหลัง ความโหดร้ายที่เกิดจากความโลภและความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของมนุษย์ ตอมบอกว่าเขาจะไม่ลืมภาพซ้อนของหญิงสาวที่ถูกมัดอยู่บนแท่นบูชา ภาพที่ย้ำเตือนเขาเสมอถึงราคาที่ต้องจ่ายในการครอบครองสมบัติ ราคานั้นไม่ใช่ทองคำแต่คือชีวิตและวิญญาณที่ถูกจองจำ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากผีเฝ้าทรัพย์และมนต์ดำในค่ำคืนนี้นะครับ
และขอให้คุณนอนหลับฝันดี โดยไม่มีเสียงกรีดดังอยู่ในหู เราจะเกิดมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในสัปดาห์หน้า โปรดติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และเรื่องราวสยองขวัญ และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบนะครับ ต้อมบอกว่าเขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยปลดปล่อยใครบางคนได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะยังไม่ได้รับการปลดปล่อยจากอาถรรพ์นี้ตาม นั่นคือความหวังสุดท้ายที่เขามีในการเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีในความมืดมิดของค่ำคืนนี้นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับ ต้อมบอกว่า ผีเฝ้าทรัพย์นั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่มาก จนสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมรอบปราสาทได้ทั้งหมด นั่นคืออำนาจที่ถูกมอบให้เธอด้วยมนต์ดำที่ส่งพลัง ผมขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากเงาที่อาจจะกำลังจ้องมองคุณอยู่ และขอให้เรื่องเล่าของต้อมเป็นเครื่องเตือนใจที่มีค่าสำหรับคุณ การเข้าไปในปราสาทบ้านไผ่คือการเข้าไปในคุกตลอดไป วงจรที่ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นได้ง่าย แม้แต่วิญญาณ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน โชคดีและปลอดภัยในค่ำคืนนี้ครับ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าที่น่ากลัวกว่าเดิมในตอนหน้า โปรดเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับความมืดมิด และวิญญาณที่ถูกจองจำในสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มืด ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย และเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และเรื่องราวสยองขวัญนะครับ คืนนี้ขอลาไปก่อนครับ ต้อมบอกว่าเสียงคำรามของเจ้าเมืองยังคงตามหลอนเขาอยู่เสมอ เป็นเสียงที่ย้ำเตือนถึงอำนาจที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเจ้านายในอดีต และเป็นสัญญาณว่าการลงโทษยังไม่จบสิ้นลงง่ายๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากอำนาจที่มองไม่เห็นนะครับ และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบที่แท้จริง เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในสัปดาห์หน้า โปรดติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้ายและเรื่องราวสยองขวัญ และคืนนี้ขอลาไปก่อนครับ ต้อมบอกว่าเสียงคำรามของเจ้าเมืองยังคงตามหลอนเขาอยู่เสมอ เป็นเสียงที่ย้ำเตือนถึงอำนาจที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเจ้านายในอดีต และเป็นสัญญาณว่าการลงโทษยังไม่จบสิ้นลงง่ายๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากอำนาจที่มองไม่เห็นนะครับ และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบที่แท้จริง เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในสัปดาห์หน้า โปรดติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้ายและเรื่องราวสยองขวัญ และคืนนี้ขอลาไปก่อนครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะยังไม่รับการปลดปล่อยจากอาถรรพ์นี้ก็ตาม นั่นคือความหวังสุดท้ายที่เขามีในการเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีในความมืดมิดของค่ำคืนนี้นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับ ต้อมบอกว่าผีเฝ้าทับนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่มาก จนสามารถควบคุมวิญญาณอื่นๆ ให้เป็นทาสได้ แม้กระทั่งในโลกหลังความตาย นั่นคืออาถรรพ์ที่สมจริงที่สุดที่เกิดจากอำนาจที่บ้าคลั่ง ผมขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากเงาที่อาจจะกำลังจ้องมองคุณอยู่ และขอให้เรื่องเล่าของต้อมเป็นเครื่องเตือนใจที่มีค่าสำหรับคุณ การเข้าไปในปราสาทบ้านไผ่ คือการเข้าไปในวงจรแห่งการทรมาน วงจรที่ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นได้ แม้แต่วิญญาณ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน โชคดีและปลอดภัยในค่ำคืนนี้ครับ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่ากลัวกว่าเดิมในตอนหน้า โปรดเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับความมืดมิด และวิญญาณที่ถูกจองจำในสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มืด ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย แล้วเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย แล้วเรื่องราวสยองขวัญนะครับ คืนนี้ขอลาไปก่อนครับ ต้อมบอกว่าเสียงแซ่ที่เขาได้ยินยังคงดังอยู่ในหูของเขาเสมอ เป็นเสียงที่ย้ำเตือนถึงความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในคุกใต้ดิน และเป็นสัญญาณว่าการลงโทษยังไม่จบสิ้นลงง่ายๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากอำนาจที่มองไม่เห็นนะครับ และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบที่แท้จริง เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านในสัปดาห์หน้า โปรดติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย และเรื่องราวสยองขวัญ และขอให้คืนนี้มีแต่ความเงียบสงบนะครับ ต้อมบอกว่าเขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยปลดปล่อยใครบางคนได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะยังไม่รับการปลดปล่อยจากอาถรรพ์นี้ก็ตาม นั่นคือความหวังสุดท้ายที่เขามีในการเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบรายการในค่ำคืนนี้ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีในความมืดมิดของค่ำคืนนี้นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจากวิญญาณร้าย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ